สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ คลิปนี้จะพูดถึงคำทำนายราคาบิตคอยน์จากคนใหญ่คนโตคนดังนะครับ ตั้งแต่คุณโรเบิร์ตเคียวซากิมาคุณแอนโทนีสกามูชีนะครับ เป็น เอ่อ ซี อี โอ หรือ Founder ของ Skybridge Capital แล้วก็ เจ พี Morgan ซี อี โอ คุณเจมี่ไดมอนด์นะครับ แล้วก็จะพูดถึงคุณป้าอลิซาเบธวอร์เรนสตรีที่เป็นศัตรูของอุตสาหกรรมคริปโตนะ เป็นศัตรูหมายเลขสองที่เป็นผู้หญิงนะครับ หมายเลขหนึ่งคือ เอ่อ เด็กเก่าแซมนะ คุณแคโรไลน์อาริสัน มาพูดถึงคุณแอนโทนีสกาโมชีนะครับ founder ของ Skybridge Capital เอ่อ แกเป็นทั้งนักธุรกิจนักการเมือง เป็นพิธีกรพอดแคสต์นะครับ ล่าสุดออกมาทำนายแกบอก Bitcoin จะไปแตะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ใน bull run ครั้งต่อไป bull cycle ครั้งต่อไปนะครับ แกมองว่าราคาของ Bitcoin หรือ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ย จะไปแตะ สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และเราจะได้เห็น Bitcoin ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันสามสิบ นะ เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ก่อนไม่เกิน เจ็ด ปีนะ ก่อน สองพันสามสิบ เพื่อนๆ นะครับ ถามว่ากาวไหม ก็กาวใช้ได้นะ แต่ก็พอๆกับพี่สาวเราคุณแคทตี้วูดนะ แคทตี้วูด บางช่วงของเดือนแกบอก เจ็ดแสนห้าหมื่น มาตอนหลังล้านหนึ่งมาล้านสองมาล้านห้า และตอนหลังกลับไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ถ้าจำไม่ผิดนะ แคทตี้วูดนี่ผมเลิกจำแล้วนะครับ ต่อไปมาพูดถึงคุณโรเบิร์ตเคียวซากินะ คุณพ่อ Rich Dad Poor Dad ของเรา ล่าสุดแกออกมาทวีตสั้นๆนะ แกบอกสถานีต่อไปของ Bitcoin Bull Run เนี่ย Bitcoin จะไปแตะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านเก้าแสน บาทไทย ตีซะ ห้า ล้านบาทไทยนะครับ กาวไหม ก็เป็นกาวที่แกออกมารายสัปดาห์ แล้วก็ไม่ระบุวันและเวลานะครับ คุณเจมี่ไดมอนด์นะครับ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan บุคคลที่เคยพูดว่า Bitcoin เป็นอากาศนะ แล้วตอนหลังก็บอก เอ่อ ผมก็ยังไม่ชอบ Bitcoin นะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการผมก็จะเปิดให้ลงทุนนะครับ ล่าสุดแกออกมาบอก Bitcoin Spot อี ที เอฟ อีกไม่นาน อีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้ เราจะได้เห็น เอส อี ซี อนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับ คุณเจมี่ไดมอนด์น่าจะไม่ชอบ Bitcoin ไปยัน Bitcoin เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือลูกหลานแกรวยแล้วนะฮะ แกก็ไม่ไม่ต้องชอบ Bitcoin ก็ได้นะครับ แต่ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คือ กลุ่มผู้สนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐอเมริกาหรือ Blockchain Association ล่าสุด เรียนเชิญวุฒิสมาชิก Elizabeth Warren เข้าร่วมสัมมนาที่วอชิงตัน ดี ซี ในงาน Blockchain Association Policy Summit ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เป้าหมายของงานเพื่อเร่งปรึกษาหารือถึงนโยบายการควบคุมดูแลอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ผมชอบมากๆนะเพราะอะไร เพราะคุณป้าอลิซาเบธวอร์เรนนะแต่ไหนแต่ไรแก ไปอยู่ฝั่ง ประธานแกรี่ และแกก็มองว่า บิทคอยน์ เนี่ยมันหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยใช้ในการฟอกเงินใช้สนับสนุนเป็นท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ถ้าคุณป้าได้ไป เปิดมุมมองปรับทัศนคติไปอ่าน Bitcoin White Paper นะไปพูดถึงนโยบายไป เข้าใจว่า Bitcoin หรือ คริปโตเคอเรนซี เนี่ย เป็นสินทรัพย์ที่สามารถตรวจสอบได้นะที่ผ่านมาเนี่ยคุณป้าปล่อยไก่ให้กลุ่มก่อการร้ายหนีไปใช้ fiat ทั้งๆที่คริปโตเนี่ยถ้าปล่อยให้เขาใช้เนี่ยป่านนี้จับตัวได้แล้วว่าใครใช้นะครับแต่ความที่แกแบบไม่เข้าใจนะซึ่งเราโทษแกก็ไม่ได้เพราะว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วผมเองและเชื่อว่าเพื่อนๆในช่องหลายคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจคริปโตไม่เข้าใจว่าข้อมูล on-chain เนี่ยมันลิงก์ถึงหมดว่า digital footprint อันนั้นเนี่ยมาจากไหน และนึกภาพเกิดที่งานเขาแจกของชำร่วยอย่าง Ledger Trezor หรือว่าเกิดเขามี AirDrop ในงานเนี่ยแล้วคุณป้าแบบไปรับ AirDrop เนี่ยเพื่อนๆนึกภาพว่า จะเป็น Kodak Moment ที่ผมว่าเป็นข่าวดีกว่า Bitcoin Spot อี ที เอฟ ผ่านนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าคุณป้าจะไปหรือเปล่านะแต่งานเนี้ยแกถูกเชิญอย่างเป็นทางการนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสงครามยังไม่จบกาวยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับคนบนดอยนะครับวันนี้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม